สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เอาจารชายทำอะไร นี่ เดี๋ยวให้ลมมันเยอะก่อน แรงไหม
แรงอะไร
ไม่ให้ลมมันเยอะก่อน อย่าเพิ่งเป่า ให้ลมมันเยอะๆก่อน ลมมันน้อยมันปั่นไม่ทัน นี่เรามีปั๊มลมก็สบายอย่างนี้แหละครับ อุปกรณ์สนาม จริงมันแรงกว่านี้นะ โอ้ ไม่ฟ้ามันกระเด็นอย่างนี้มา
เจียงหรือเนี่ยบ้าไม่โคตร
ฮะ
เดี๋ยวเจียงหรือเนี่ยบ้าไม่โคนี่นะ
โอ้ ขับรถเก่ามันก็ธรรมดา มันก็ต้องมีเปื้อนบ้างแหละ ต้องขับรถป้ายแดงถึงไม่เปื้อน อย่างนี้แหละได้รสชาติ เนาะ จารชาย แรงมันเนี่ย
รสชาติตั้งแต่
เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว แต่ก่อนขับแบบนี้ไหม
แบบนี้แหละ
ขับไปด้วยซ่อมไปด้วยวะ
นั่นแหละ
อ๋อ
ขับด้วยซ่อมด้วย
ประสบการณ์มาเยอะครับผ่านมาเยอะ จารชาย พี่โก้เป่ากรองไหม เป่ากรองไหมนะ
ถอดกรองกระเป๋าถอดกรองกระเป๋า
เป่าได้ไงกรองเปียก
กรองเปียกเป่าอยู่
รถเขากรองเปียก พรุ่งนี้ชักตรงไหนพี่ ใจ พรุ่งนี้ชักตรงไหน
อะไร
พรุ่งนี้ชักร่องตรงไหน พรุ่งนี้ชักสัก
ไม่รู้เลย
อีกร่องหนึ่งเด้อ ลงไปข้างล่างได้ไหม เอาไม้สองท่อนนั่นน่ะ
ไม้สองท่อนไว้เขาเอามาแล้วนี่
ฮะ
เขาเอามาขุด ตรงนี้เขานี่
ไหน
เขาเอามายืนขุดของเขานี่
ยืนตรงไหน
ยืนตรงนี้ฝั่งนี้
บอก
ไอ้ฝั่ง ไม่ค่อยมีหญ้าขึ้น
โอ้ เดินอุ้มไม้มาให้เขาอย่างกู้ <laughs>
ก็ ลูกพี่เขาสั่งเนาะ ลูกพี่เขาบอกว่าเอาไม้มาให้ผมเลยนะ พอผมดูไปแล้วของพี่ไม่ได้ของพี่ไม่ได้ใช้ไม้หรอกเขาว่า
ทำไมอ่ะ
ก็เขาว่าคันนี้ไม่ต้องใช้ไม้เนาะ อะไรนะ คันนี้ไม่ต้องใช้ไม้ ไอ้ก็ฝั่งนู้นมัน
ไปกี่เที่ยวจาน
32
32
ฝั่งนู้นมันมีปลวก
ว้า
32 นอนได้ครึ่งวัน
อยู่อันหนึ่ง
แพ้ร็อกกี้แล้วเองอ่ะ
แพ้ผมนอนได้ครึ่งวันนะพี่ <laughs> นอนได้ครึ่งวันอ่ะ
ไอเองได้น้อยกว่าเขาหมดวะ
น่าจะนอนมั้ง
<coughs> แล้วไอ้ไฟอาร์มล่ะ
40ต้นประมาณนี้
40
49
พี่อาร์ม49คนอื่นมัน42 41 42นี่แหละ
เยอะแล้วใช่
ฝั่งนู้นมันมีปลวกอยู่อันหนึ่งนั่นอยู่
ปืนพี่มันเสียแล้วเนี่ยซื้อใหม่
เป็นไร
มันตันหมดแล้ว
มันไม่ค่อยออกว่ะ
มันตันหมดแล้วด้วย พี่เราไปเปิดลมมาดูที่นี่วะมาดูลม
เฮ้ยออกแรงอยู่ ฮะ
เนี่ยลมเนี่ย
เออ
สายไม่ตันตันปืน ผมเป่าดูเลยไม่ออกเลย
นี่ ดินหรือเปล่าเอาน้ำมันมาหยดดูอ่ะ
เดี๋ยวตั้งนานแล้วผมทำตั้งหลายรอบไม่ออก
ฮะ
พรุ่งนี้ผมจะเอาสายกับปืนผมมาจะไปเสียบดู
หยดดูอ่ะ
พรุ่งนี้ให้เอาสายมาแล้ว
นี่ปืนเขาก็มี
กับปืน แล้วก็ยืมปืนเขามาเสียบอยู่รู้เลย
เอาไปเสียบดิ
เข้าใจไหม
เออเราเอาไปเสียบดิ ยืมแป๊บเดียวเนาะ โอ้อาจารย์ชายดูแลรักษารถดีมากเลยครับ
เล็กโอ้ดูรูเล็กอยู่นะ
ดูอ่ะ อาจารย์ชายดูแลรักษารถดีมากเลย แน่บัดชมกว่าเดินหนี เหมือนกัน
รูมันเล็กนิดเดียวดูรูอ่ะมันก็จะเหมือนกันได้ไง
ไหน
ดูมันดูรูมัน
อีเอาไปลองเอาปากเป่าดูดิอย่างนั้นน่ะ
ไม่ออกนู่
โน
สายพาน
สายรุด
ลมมันเต็มแล้ว มันตีแรง
บอ
ลมมันเต็มแล้ว
เนี่ย
พี่มาดูตรงนี้อ่ะ
สายนี่มันตันหรือเปล่าอาจารย์
หนีตันที่ไหนขนาดลมเป่ายังไอคนเป่ายังมาเลยเนาะ
เนาะ คนเป่ายังไปเลย เอาพี่ชาย
พี่ลองเอาไอ้
ชายลงไปเป่าเพลงเอหน่อย
ปืนออกเอาแต่สายยิงเอาเลย
เป่าแล้ว
เพลงเอ
นั่นแหละ
นี่บันจาก <coughs> สายบันบะโยดานี่บะดาเขาปืนสายไปเลย
เป่าแล้วเป่าจนสานหมดแล้ว
มันจะหาย
อะไรไง
copper
เอาก็ต้องถอดเก็บไว้ไหนก็ป้อมเลยเนาะ
ยังแพงเลยนะเนี่ย300นะเนี่ย
ตัวดีตัวเนี้ยมันใช้ได้ดี
copper
ที่เก่าเลย
เป่าจนดูอ่ะ
มันเดิม ปอกมันเดิม
ตัดปึ๊ด
เท่ากันแหละ พี่ว่าเป็นกับสายว่ะ
นู่นน่ะไปไหนตรงนั้น
นี่ สายนี้มันโตไง
ก็ ต่อกันนะอ๋อ
เนี่ยมันโตรูนี่มันอาจจะเล็ก
นู่น
เนี่ยใช่ไหม ลมมันก็เลยมาไม่เต็มที่ <coughs> เบาไหมนี่
เอาละ
โอ้จานชายลมยังเหลือไหม เป่าในเก่งด้วยมะ จะได้ลม
อี
อีปนั่นก็ว่าสะอาดสะอาด
เอาละ ดูจับดูกระบอกว่ะ กระบอกนี่ ตอนเย็นมาอัดเสร็จเรียบร้อยรถ ตอนเช้ามาจับไม่ต้องเปื้อนมือ <laughs> ไอ้เขานี่
เดี๋ยวผมจะเอาแต่สายเป่ากรอง
กระบอก
ฮะ
หนึ่งนี่
เอาแต่สายเป่ากรอง
อัดได้สองครั้ง
สายไหน
เอาแต่สายลมมาเป่ากรองไม่เอาปืน
อ๋อ เอาแต่สายลมเป่ากรองแบบไหนวะ เดี๋ยวก็ทะลุกรองหรอก แรงเกินนะ
โอ้ดื้อแต่กีตาร์โอ้ยหะเตียมุเต่าเลือดบ้ามงมังมงมังเลย
ไหน อยากกลับบ้านวะ
เอ๊ะ นู่นกองไงนู่นนะ เดี๋ยวไปวิ่งงานอยู่กับบ้านมุเต่าเลือดมงมังมงไอ้เต่าอู้ เดิมเดินรถไม่โคจอดน้ำเตือนนะ
ใครจะบอก
โอ้
พูดภาษาไทยหน่อยวะฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ต้องแปลด้วยบอก
ครับแปลด้วย ว่าอะไรพูดว่าอะไร
นินทาเขาเดี๋ยวเขารู้
นินทาใครหรือเปล่า
อันนินทา
นูนทำโออีกแล้วครับ200ครับ
เอาแล้วโมไซค์ดิแล้วปิกอัพดิ
เดี๋ยวผม
นี่ก็กลับพร้อมกัน
โมไซค์เราส่งตามท้ายโมไซค์ไม่ได้ดอก
อ๋อไปเลย
ชาย ชายมารถอะไร
ผม มาหลายทาง
ไม่มีรถมาไม่ต้องกลับเนอะ
มาหลายทาง
เห็นไหมนี่พี่แกขี่มอไซค์มานี่ แกไม่ให้ซ้อนท้ายด้วยไม่เติมน้ำมันให้แก
เมื่อเช้านะ หมาอยู่กลางถนนสองตัวนะผมเบรกข้างหลังจน ว่าโอ้ยเสียวจนว่ะผมเบรกจนว่ะ
เหยียบเบรกแทนอ่ะ เหยียบเบรกแทน
โอ้
หมามันอยู่ทางนี้ตัวหนึ่งทางนี้ตัวหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะผ่อนคันเร่งแล้วก็อยู่กับเบรก อันนี้60มือสมาริมมาเลยอ่ะ
<laughs>
นี่ไม่ยกล้อข้ามเลย
ผมเบรกจนว่า
วู้ วันเดียวบ่ อู้
ไม่คนกับม้าเนาะชนไหม
อ๋อต้อยเสียไหมเจ๊
อ่านใจได้
เออ มันโดนถ้อยเสียหรือเปล่า
วัดดวงไงเขาเรียกว่าวัดดวง
ที่มันหลุดน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปไหน ไปไหน
มารถไอ้ผักค่ะ
มีผู้บ่าวไป
มาทำไมนี่
ฮะ
สามีเนี่ย
พอท่านไม่มีบ่ โอ้
เรื่องเจ้าสนัดนั่นเลย
บอกท่านมีผู้บ่าวบอก
เขาว่าไม่ทันมีผู้บ่าวเรามีสามีแล้ว แปลว่าจังไดวะ
ฝั่งนี้มีแต่พ่อใหญ่ นี่พอใหญ่ไส้เด้อ
อันยังไม่ได้คุยเลยล็อกล้อไว้ซะแล้ว
ไม่ได้ ต้องอันนี้เลย
ต้องตัดไว้วะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไรไม่ท่อขาด
ก็ดังเลยแต่เวียไปสตาร์ทเรือไปเร่งๆกันนั่นแหละ เป็น
เอาท่อเสียหายบ่
อืม
นู่นสายพานโดนขาด
สายพานโดน
สายพันไอ้นี่หลุดปุ๊บ
นั่นแหละ
เกี่ยวเลย
เกี่ยวท่อไอเสีย ตกตุ๊บ
มันมีลวดรัดไง
ได้มีที่เป่าสองลูกนู่นลูกนู้นลูกนั้นแกก็บอกให้เป่าเลย
ไหน
นั่น วาล์วอัตโนมัติด้วย
อะไรนะ
เวลาลมมันเต็มมันตัดมันผ่อนเอง แต่เวลาเราเป่าลมหมดปุ๊บ คันเร่งมันจะเร่งเองเลยปุ๊บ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 เลย
เนี่ย เดี๋ยวก็หมดน้ำมันเขาหรอก
24,000
ไปเป่าของเขาอ่ะ
เอ้าแกบอกว่า เอามาเป่าเลย
น้ำมันเบนซินด้วย
แกบอกประหยัดนะแกบอกนะ
เรื่อง นี่นะ
ประหยัดเลย
แม่มันก็ออกแค่นั้นเอง
เกะ
ปืนเรามันตัน
ไม่ตัน
ไม่ตันบอก
นี่ผมเป่าดูแล้วเอาปากเป่ายังออกเลย
นะ
แกบอกว่า
แสดงว่าปั๊มเรามัน
แกบอกว่า
ปั๊มได้ช้าเฉย
ประมาณ5:30เดี๋ยวอุ้มไม้ไปให้ผมเลยเนอะเพราะผมดูไปแล้วคันนี้ไม่ต้องใช้ไม้ดอกเขาว่าไอ้ยะ
แกเอาไปแล้ว ใช่เหรอ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พรุ่งนี้ จารย์ชายมาทำที่นี่อีกวันหนึ่งครับ ก็จะย้ายกลับบ้านครับ สวัสดีครับทุกท่าน
เอาแล้ว